สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTLและน้องLT
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แม่ปิ่นน้องTLและน้องLT
<laughs> วันนี้มากับนางเอกน้อยสองคน เพราะว่าขาใหญ่นอนเวนนอนหลับ ขาใหญ่นอนหลับ เฮาสิมาปลูกดอกไม้
ดอกไม้
เดี๋ยวมื้อนี้สิมาอัปเดตโคกหนองนา อัปเดตทางหน้าบ้าน มีหยังเปลี่ยนแปลงแน่แล้ว เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วแม่นบ่
แม่น
ป้ากับลุงคิดฮอดแล้วบ่ อันนี้เป็นดอกไม้ของคุณพ่อที่อยู่บุรีรัมย์ เพิ่นมาเยี่ยมมายาม เพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก บ่แกะดอก เพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก เดี๋ยวน้องปิ่นสิเอามา เอาไปลงดิน บัดนี้เอามาปลูกลงดินกับนางเอกน้อยสองคน หากิจกรรมเฮ็ด
เราจะขุดดิน
พระเอกน้อยนอนหลับ พระเอกน้อยนอนหลับ แม่นแท้เอามาปลูกดอกไม้นำแล้ว ป่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง เฮาสิปลูกหม่องใดกับนางเอกน้อยสองคน ปลูกดอกไม้ ดอกดาวเรืองนี่ มีดอกดาวเรือง <laughs> เดี๋ยวน้องปิ่นสิปลูกดอกดาวเรือง ไว้ใส่ไสน้อ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่อยาก
หือ
ผักเนี่ย
อ๋อ โอเค เดี๋ยวให้ป้ากับลุงเบิ่งกันเด้อ นี่ อันนี้เป็นประตู ประตูขึ้นมาพอดีเฮาเสริมดิน เสริมดิน วันนี้มันเป็นดินใหม่ น้องปิ่นก็เลยว่าเอาอันดาวเรืองมาปลูกกันนะว่าซั่น นี่ดาวเรืองคุณพ่อเพิ่นซื้อมาฝาก ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่ซื้อดอกไม้มาฝาก แล้วก็สิปลูกใส่นี่ น้องปิ่น เดี๋ยวน้องปิ่นสิเอาดอกดาวเรืองเม็ดมันมาหว่าน ให้มันขึ้นงามเหลืองเต็มเลย โอเค แล้วก็นางเอกน้อยมา ให้แม่เสียม
เราจะเอาต้นไม้ลง
โอเค เดี๋ยวมาปลูกดอกไม้นำกันกับนางเอกน้อยสองคน
เราจะเอาต้น
เฮ็ดได้บ่
โอ้ แม่มีถ่านอยู่นะ แม่หนูเก็บเอา
ดินใหม่ ดินลงใหม่ ใหม่แบบนี้เป็นการหว่านผักกาดนะพี่น้อง ผักกาดหอมป้อม โอเค เอามานี่ เอามานี่
ก็ขออันนี้
นั่งลงแล้วดูค่ะ ดูวิธีปลูก
ไม่อยากไป
เบิ่งวิธีแม่ปลูกแล้วก็ไปเฮ็ดนำ เข้าใจบ่ เรียบร้อย นี่เราจะรดน้ำ คือเหี่ยวให้ตัวนี้ ต้องรดน้ำมัน เอาลง นี่ โอเค
เข้าไป
คือห่างกันเลยสนะ ปลูกดอกไม้กับนางเอกน้อย มาซอยมานี่ วางลง ตั้งให้มันตรงๆก่อน โอเค เอาดินลง เสร็จเรียบร้อย เอาน้ำมารดนะทีนี้นะ
จ้ะ
ดอกดาวเรือง สีเหลืองปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วปลูกอยู่ในกำแพงนี่เด้ ปลูกแล้วเรียบร้อยแล้ว พาพี่น้องโอ้นี่อย่างนี้
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน อันนี้เป็นดอกเศรษฐีวะเอิ้นว่าคือกันหมู่เขาเอิ้นดอกหยัง น้องปิ่นเอิ้นดอกเศรษฐี มันมีหนามก็เลยมาปลูกไว้ทาง นอกกำแพง
ไปแล้วปะ
โอ้ ตื่นแล้วบ่นี่ยังเจ้าแซะเจ้าแซะมานี่
พี่ไปแล้วปะ
ฮะ ยังลูก มดโอ้คุณเห็นมด อย่าเด้อมดอันนี้กัดเด้อ ทูครับก่อนลูกทูครับรอก่อนครับทูครับก่อน ครับ ดอกไม้ทูครับรอก่อนลูก น้ำมันจะปักมือเข้าใจบ่ บ่ไปเด้อเที่ยวเที่ยวน้องไปแล้วมามา เที่ยว กลับมาน้องไปแล้ว เข้ามาเข้ามาพี่TLมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นซอย ทางเข้าเฮือน ทางกระทางดำ มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมาหุ่งหุ่งมาแล้ว เอาทีครับ อะไร เห็นอย่างน้อ ฮะ เวลาเห็นหยัง เล่าหยัง หยังโล ฮะ เอาเว้าก็นี่หยังโล นอนนอนบ่
พี่
เวลาจะได้นอนบ่เอาว่าแม่เอาให้
มะขาม
เบิ่งเลยนี่ครับนมในปากนอนตื่นนะ
มีบังมะขามแล้วก็
ไว้ล้างหน้าให้
แม่มีมะขามกับมักมี่
โอเคเพื่อนเพื่อน มีมะขามกับมักมี่เพื่อนนะเอลอยว่ามะขาม มักมี่ อิหยังโลกเวลาให้นอนบ่ เอานอนบ่พี่ทีเอาหลุมแล้ว อะ ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรครับ
นอน
นอนเอ้ยนอนอ่ะนอนก็นอน
ว้าย
เอาใส่เอาเลย
ว้าย
ไล่ใส่เอาเลยนอนนะ ระวังล้มนะ หาไง ระวังล้มเด้อบักลาระวังล้มเด้อ
ให้ดอน
เสริมดินไหม ทางหน้า เอาดอกเศรษฐีมาตั้งข้างนอกเพราะว่ามันมีหนามย่านขันใหญ่ล้มใส่ เดี๋ยวได้ปุ๋ย ได้น้ำได้ปุ๋ยกระเขียวงาม โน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 อย่าเอามือเข้าไปเด้อ โนเด้อ
ได้นอนสายยุงยุงและ
ไปพาป้ากับลูกไปดูชี้เสียงอะไรตึงตังตึงตังอยู่นะ
ไปเรียกว่าลูก
ตึงตัง <laughs> ค่ะใหญ่ปะ ใส่ตึงตังตึงตังอยู่ใส่ ตึงตังตึงตังไปเบิ้งดูพอนี้เห็นอย่างไปเบิ้งดู พาป้ากับลุงเบิ้งดู
เขาเฮ็ดประตูเฮือน
ว้า เฮ็ดประตูหัวบ่เที่ยวไปปิดน้ำก่อนลูก
ปิดน้ำลูก
โอ้ ระวังบาดมือนะ
วิศวะจะมาตรวจบ่
ตรวจงาน
วิศวะจะมาตรวจงานบ่
อันนี้คืออย่างอันนี้
ไอ้วิศวะจะมาตรวจงานไหมแพงกันดู
มันคืออะไร
อีพอแพงอ่ะ
นอน นอน
มันฉบาดมือโอ้นอนนี่บ่เอานอนนี่บ่เอาจับเอานอน
อีวันนี้ยาน
หัวยานนะ พอยานนะ
นอน นอนเลย
ประตูค่ะ
อันนี้คือประตู ประตูหัวว่าสั้นคุณน่ะ
เตเล็กโอ
เฮ็ดอันนี้สังกะสี เฮ็ดประตูหัวเดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่เด้ เป็นประตูหัวเข้าหน้าบ้าน เฮ็ดประตูรับใส่ ยามเฮาบ่อยู่ก็สิได้
ประตูนอนไป
ปิดประตูแน่จักหน้อยเนาะ
ไปตรวจมันต้องงานผ่านปะ
ห้ามอยู่บ่
วิศวะน่ะ
ตัวอะไรน่ะ
นอน
นอนโอ้ใส่นอนให้ป้ากับลุงเบิ่งดู โนนะ เริ่มดีขึ้นใจแล้ว โนโนเลยนะ เห็นไหมนะเขาติดล่ะ เขาติดอาทีละ อันนี้เล่นหยัง แอะแอะเด้ออุ้ยมาหุ่งหุ่งมาแล้วมาเร็ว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 หุ่งหุ่งมาแล้ว เฮ็ดประตูใส่ พอได้ปิดเข้าปิดออก ดึงเข้าดึงออก นี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านมื้อนี้กะฟ้าครึมๆ น่าจะอากาศสิเย็นหนาวมาแล้ว ตอนนี้27 27 28องศาตอนนี้ ยามเย็นยังซี่เลย27 28องศา ค่ำมันนี่เย็นหนาวแน่นอนอากาศจังซี่ อันไง ผู้ซอยผู้นั้นไอ้แอวเป็นผู้ซอยเห็นบ่หัน ไอ้แอวซอยพอนี้บาดเด้อบาดเด้อโนโน่เด้อ
โนโน่
โนโน่เด้อบ่จับเด้อ
เออเออเออ
อู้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 บาดมือบาดมือ
แม่เราจะเอาอันนี้ใส่
บ่ได้เลย เออนั่งลงเล่นรอนั่นแหละ นี่
อืม
นี่
อืม
ยานบ่
อ่า ออกแล้วครับออกแล้ว
ยานบ่ ฮะ อันที่ยานบ่
เอาไปเห็นแล้วเหรอ
เดียวเป็นผู้ช่วยวะนี่ ฮะ ไอ้เอาเป็นผู้ซอย
มาแล้ว
มาว่าไงเอาเด้อนะผู้ซอยวะนะใส่น็อตยิงน็อตวะนะ
เอาใช่นี่เลยป่ะ
เฮ็ดเป็นบ่
ระวังไว้เลยป่ะ
เฮ็ดเป็น
เฮ็ดได้แม่เบิ่งโน่โน่โน่บาดมือลูก อันนี้ครับบาดมือครับบ่เฮ็ด สิบาดมือเด้อ เบิ่งดูยิงให้แม่เบิ่งกันน่ะ
เอาว่า
ใส่
นั่นแหละเอ้ยเป็นแต่ว่า
เอาใส่นี่
ลองดู
โอ้
นี่เอาใส่ตัวเอ๊ะ
อันนี้ไปแล้วไปเอาไหม เร็วๆสังกะสี <laughs> ใส่
เออจ้ะ
แห้งถึงบ่ระวังหนีบมือเอามือออกจับพุ่นโล จับด้ามมันโล
ต่อแห้ง
เอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ ได้บ่เนาะ
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งไอ้วิศวะเฮ็ดเบิ้ง
เฮ้ยเอลที่เฮ็ดเบิ่งดูเอลที่เฮงก้อนแม่มา
วิศวะเฮ็ดเบิ้งเบิ้ง
พุ่นน่ะเอลที่เฮ็ดเบิ่งดู
เอา อ๋อยังมีมือหรอก
ระวังหนีบมือน้องระวังหนีบมือน้อง
สวะเฮ็ดเบิ้ง
เอามือออกทีเดียวนะ
โอ้โห
มันถึงมือหรอก
โอ้โหปลาซะแม่ก้อนหินนี่กลับมาเฮ็ดหยังเออ
อ่ะเฮ็ดปะนี่
โอ
ที่เอามือออก้ค่ะ
มันเด็กจะซีอยู่แล้วมันจังลง
โอ้ โอ้โอ้โอ้บ่แล้วละมื้อนี้ไปทั้งสองเลย
อ้าวบ่ได้ซ้ำ
ไป
โอ
ไป
้
ทั้งสองคนเลย
ให้พอเฮ็ดได้เบิ่งด้วยนะ
เออ
ให้วันนี้
ยืนรอยืนรอ
ยืนยืนยืน
ยืนรอตรงนี้เบิ่งเบิ่งมาจีเบิ่ง
นี่ให้วันนี้เฮ็ดให้วันนี้
พอเฮ็ดได้เบิ่งทำเบิ่งเด้อ นั่น
นี่
ที่เห็นมั้
เม็ดเที่ยว
เอลทีสิกินยังอ่ะ
ไป
เอลทีเอายังครับ เอายังครับแม่ เอา
ไป
มาก
มา
แน่
ไป ก่อน
ครับ ครับใส่มาก เราจะกินมักมอน ถอนมักมอนเบิดแล้ว ใส่มา โอ้จุบแม่กัน ข้างนี้อีก
มักมันมามีเหรอที
นี่อีก นี่เด้อย่างนี้เด้ยังพันได้จุบนี่เด้
มักมันมามีเหรอ
ใช่ เบิดแล้ว โอ้ปวดแขนได้อุ้มขยายปวดแขนได้ปะลงปะ หมดแล้ว
นี
ใส่เวลาเห็ดใส่พอจะใส่
่ มา
อีนอนเอาใส่แอวไหม อย่า ยิ้มรอเลย ยิ้มรอให้ป้ากำลุงก่อน
ยิ้มรอก่อน
ยิ้มป้ากำลุงเบิ่งนะยิ้มรอแล้ว
นี่ยิ้มรอ
ยิ้มรอก่อน ยิ้มรอ
อ้าปากจู่ดิ
ปากจือโอ้โห เอิ้นแม่ปะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์บอกมึงนะ เอิ้นแม่กัน เอิ้นอะไรเอิ้นแม่นะ แม่ครับ แม่จ๋าเอิ้นแม่
แม่ละท่าสิ แม่
แม่
จ๋า
แม่
แม่
แม่จ๋าจะไหนแม่ครับ
แม่ละท่าสิ
เออเมาไหมเอิ้นไหมเอิ้นเด้อเอิ้นไหมเด้อเอิ้นแม่ไหมเด้อ
ลูกชายเด้อบ่แม่นเอาลูกสาวอีกผู้หนึงเด้อ
เอิ้นอะไร ฮะ เอิ้นอะไร แม่ แม่ยัง แม่จ๋า
แม่ละกิ่ง
อู้
ลงมาเลยเที่ยวไว้
แม่ครับบอกมึงเนาะ แม่ครับ ไปสีฮอตก่อนเนอะ ไปสีฮอตเงินก่อน โอ้ยขาใหญ่ฮอตก่อน ขาใหญ่ฮอตก่อนแล้วนะครับ โอ้ วิ่งเหนื่อยเลยขาใหญ่ โอ้ย เมื่อยปะ
เมื่อย
ผู้ใดเมื่อยยกมือขึ้น โอ้โหแม่ด้วยนี่ อะใครจะฝากช่องนะ
ไฮโน่
เอาที มดมดลงมด มดมาเลยมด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  ไหนเห็นว่ามดนะเอามาฝากช่องให้แม่ก่อน ยา
ตา
ลืม
โอโอ
โอ้โอ้หมดนะ อ่ะฝากช่องก่อน นี่นี่นี่ป้ากับลุงดูก่อนพี่ที่เอามาแล้วนะ ยา
ตา
ลืม
ลืม
กด
ดด
ติด
อู
เอออย่าเฝ้าทวงเลยเดียวอะไร ติด
ติด
ตาม
ตาม
ช่อง แม่ แม่ เอาเรียกกันแม่
แม่ แม่
ปิ่น
ชิง
ด้วย
นะ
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 ครับ
อาบ
สวัสดีครับก่อนมานี่ครับ ยกมือขึ้น เอาบแมนยกมือสวัสดีครับไหม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาบ๊ายบา
บาย
ย บายบาย จุ๊บ เฮ้ย คือหนังยิ้มแล้วอันนี้ยิ้มแล้วปากกระบุงมาหนึ่ง โอ้โหปากจู ยิ้มแล้วมัน
เฮ็ดปักจูเนาะ ปักจูเฮ็ดจังไหน อุ้ยยิ้มละปักจูเด้